สวัสดีครับพี่น้องครับพบกับช่องบาส ลำเพลิน Official ครับ บาสบรรยากาศคนเยอะมาก คนเยอะมากเลยสุดยอดมากครับ ยอดครับสุดยอด บรรยากาศ คายอ้อคายอ้อ สุดยอดครับสุดยอด อีกบ่โดนบ่นานบ่ช้าก็สิได้เข้าไปเมืองแล้วครับ ตอนนี้เตรียมเสื้อกันหนาวแล้วหนาวย้านหนาว
โอ้ยอาจารย์บ้านกันรอสวัสดีค่ะ
แม่สวัสดีครับสวัสดีครับ ย้านหนาว
แม่หูจักเบิดล่ะแม่เป็น FC สาวน้อย
โอ้ขอบคุณครับแม่ครับ
สาวน้อย แม่จะเป็นผู้น้อยผู้นิดค่ะแม่
ผู้น้อยๆอีหลีสาวน้อยเนาะ
<laughs>
อีหลี เนาะ
ที่สามเนี่ยก็ เมื่อวันที่เธอได้ก่อนที่หลาสิมา
ปาด แม่นเพิ่นมาถามเบิ่งหนังพี่น้องครับ คายอ้อครับคายอ้อ คนเยอะมากนะครับสุดยอด ยอดสะออนนะครับบรรยากาศอยู่ที่ โรงหนังครับหน้าโรงหนังตอนนี้ครับ หลายๆท่านก็มาติดตามชมนะครับ คายอ้อคายอ้อ สุดยอดมาก บรรยากาศพี่น้องครับ ยอดมาก เป็นหนังเรื่องแรกที่ยูทูบเบอร์เยอะที่สุด <laughs> เป็นหนังเรื่องแรกที่ยูทูบเบอร์เยอะที่สุด มีการโปรโมทเยอะที่สุดสำหรับโลกโซเชียลนะครับแล้วก็ได้เงินก่อนบ้านก่อนเมืองเขาทั้งๆที่หนังยังบ่ทันได้ฉาย ได้เงินเพราะว่ามี FC เพราะว่ามี
ใส่เสื้อก่อนเพราะว่าคันไปใส่ทั้งใน
FC เหมาโรงหนังไง ได้เงินเกือบ3 ล้านแล้วเนี่ยตอนนี้ เนาะแต่สวรรค์น้ำบอสโจเนาะเอาพันล้านครับบอสครับคันได้หลายๆก็แบ่งลูกน้องแล้ว
เบิกแหน่เด้อบอส
<laughs> เออว่าดีว่าดี นะครับ บรรยากาศเฮาก็ประมาณนี้ครับ ที่ สารคาม เขาเรียกว่าอะไรนะ เสริมไทยคอมแพคนะครับประมาณครับ
มันมีกินข้าว
เอาแม่ครับบ่ได้เบิ่งหนังบ่ครับ
ออกมาแล้วแม่
ที่เบิ่งแล้วบ่
ก้อนผงโตคุณเด
ที่ป้าดตายแล้วคนในวงมาในเมืองอยู่ <laughs> แม่เมืองแล้ว
แม่จองตั๋วตั้งแต่มือเพิ่นเปิดขายตั๋วพุ่น้
โอ จองหนังล่วงหน้าแล้ว
ล่วงหน้าเลย
ปาดครับขอบคุณแม่ครับผม
ครับ
สุดยอด ก็เลย
เบิ่งใครออก
เพิ่นสิเบิ่ง อ๋อเพิ่นมาเบิ่งคายอ้อติ
บอกมันแม่บอกมันได้
นั่นแหล้วปัญหามีหม้องเดียวนี่ล่ะ ฮะ <laughs> มันหยังน้อทางพู้นรีวิวแล้ว
เรื่องนี้มีประโยชน์ต่อร่างกาย วิตามิน B2 B13
คนละอันอันนั้นมัน
เอาเลย เจ้าพูดตลกสายวานวานวานไปเรื่อย
คนละอย่าง ก็สิว่านหมู่เบิ่งหน้าเบิ่งหลังโพด ฮ้วยเพลงลิขสิทธิ์บ่นี่
นั่นนะว่าอยู่ขอนแก่นอยู่ตอนนี้
อา
เพราะว่าเขาต้องรอรถใหญ่ไปรับอะไรอย่างเงี้ยน่าจะพรุ่งนี้ถ้าพรุ่งนี้ถ้ามาถึง
หน้าต่าง
แม่เราว่าอีแบบนี้สิเลย แม่เราบอกสิละเลยว่า
ฮะ เออ
ให้แม่เขาไปเบิ่ง
จั่งซี้นี่คือนิ้วโป้แม่นบ่
สุดยอดแล้วสุดยอด
เอออ๋อ
อันนี้ฉีดเลย
นิ้วก้อย อยู่นำบักตันหลายก็เลยสิเป็นนำ สุดยอด
มารอบนี้ก็คนมาหลายเลย
อะไรครับ
เลี้ยวพุ่น
ยังไม่เสร็จบ้านยังไม่เสร็จครับรอก่อน ท่าเรือนมันแล้วซะก่อน เออคนก็เริ่มมาหลายแล้ว ผู้นั้นผู้นี้ก็เป็นจั่งซั้นจั่งซี้ เอ้าผู้ใดนี่ อ๋ออันนี้ ผู้ใดวะ
พอกันใช่เลย
บ่แม่นนี่แหมผู้หญิงนี่แหม อยู่รถแห่นะ
อ๋อนั่นดิ
นั่นแหล้วบ่รู้จักเลย
นั่นละนั่นละ นั่นละ
ช่างมันเถาะ
นั่นดิ
เออผู้นั้น
นั่น
เออผู้นั้นล่ะผู้นั้น เว้านำกันบ่มีหยังเลยตำนำเว้านำตันบ่มีหียัง
ฮะ ม อันนี้บ่แม่นสิปิด มันเขาไปใส่ในโรงมันสิ อันนี้
มันก็เย็นตั่วเนาะ
ใส่ให้แล้ว มันหนาว
เย็นแหล้ว มันสิเย็นมันก็สิหนาวเดะ เรียบร้อยครับเพลงลิขสิทธิ์พี่น้องเอ๊ยขนคิงลุก
ถ้าใครถ่ายคลิปเข้ามาอย่างนี้ต้องหนัง ถ้าไม่มีหนังเราจะถ่ายคลิปนะถ่าย
แต่ว่าหนังก็เยอะอยู่นะ
หนังเยอะมาก
ไปเมืองก่อนหมู่ไปนี่
บ่หลี
แล้วตินึกว่าเมืองก่อนหมู่แล้ว
บ่ว่าแต่ตัวอยู่กับไผตอนนี้
ติ
อย่าเฮ็ดเสียได้เจ้า
ครับ สายชาร์จน้ำเม็ดน้ำตัวบอก
ครับ วิชาติบ่เอา
เออบ่ใช่การใช้เก็บรายละเอียดดีนะวะ หากินง่ายๆนี่ล่ะ ถ้าตอดถ่ายนำหมู่เอา <laughs> <laughs> ขี้คร้านย่างนะว่าอยาก
เอาไปสัมผัสกันนะฮันไปซื่อ
เออหันเห็นเขาสัมภาษณ์ก็ถ่ายนำเขา ให้เขางงๆแล้วว่าเอ้ามันเกิดอิหยังขึ้นจั่งซี้นะ
ๆคือหลายแถคน
เออ แม่นคนคือหลายแท้
โอ้ยค่อยเป็นค่อยไป
แต่ว่าได้เขาต้องลงก่อนเขาด้วย
บ้านหนูกลัวมันเสร็จเร็ว แล้วเลย
ต้องลงไปก่อนเขา
แม่นต้องฟ้าวลงเพราะมีเน็ตอยู่เน็ตเร็วยอด
มีไฟฟ้า
เป็นไหนพ่อได้เมืองแล้วเป็นจั่งใดครับพ่อหยังหน่อยว่าติ
เบิ่งแม่งบ่
<laughs>
เล่นกันเองแล้วมัน
จักแล้วเนาะก็เห็นแต่ย่างออกมาเนาะ
บอกมันถามดูไหล
กลับไสมื้อนี้กลับบ้านคือเก่า
แม่น
ไอ้ว่า
ไปหา
มันถามดูหลายเลยมันติด
เออถามหลายๆแล้วพอออกมาเป็นจั่งใดได้เบิ่งได้
แม่แล้วบางหันคนไห้เลยเด้คนว่า
เลาไห้
แมน
พ่อแต่เขา
เบิ่งจนไห้แหม
ผมสิเข้าไปเมืองดากตัน
เลาหิวข้าวบ่ ดากไผ
ดากตันไหม
บอกว่าตัวทีมตัวนั้น
ถ้าเป่าแคนแม่นบ่
เสียงแค่เสียง
เอาสปอยล์หนังสปอยล์หนัง
สปอยกันสปอยไปตัวทีมตัวนั้น
คนบ่ทันได้เบิ่งไหม
ใส่บอดี้สูทสีดำพู้นเด้อดาก
โอ้ย เดี๋ยว
ใส่บอดี้สูท
ว่าไปนะ
บ่ต้องใส่ก็ได้ดอกมั้ง โอ้อ้ายบ่ได้ว่าให้
ที่ไหนมันจะตันอยู่ดีดิ
พ่อให้แล้ว
เหรอ
เออติเออแม่นติ
แล้วคือไหนเมาแล้วคือไหนถอดเสื้อผ้าเมาแค้น
นะ แล้วบ่ได้ใส่เสื้อผ้าแล้วก็เลย
มันร้อน
เลย
มันร้อนเลย
คันเราใส่เสื้อผ้าเราสิบ่ได้ถอด
ลมพัดดากมันก็สิเห็นวีๆจั่งซี้นะ
คนดักนิ้ว
แต่โชคดีนะ YouTube รู้จักคำว่าดาก ดีใจอยู่
ตูด
บ่ได้ห้ามเว้า
ก้น
บ่ได้
รูทวาร
โอ้โห สิเว้าชัดเจนโพด
เอารูทเวล
ก็สิสุดยอดโพด
บอก
น้องสิมานี่วันที่20 เพราะวันที่ 22นี่ล่ะ
เดี๋ยว สิแม่ตี
อิหยังก่อนนะ
เห็น FC เพิ่นว่าน้องสิมานี่วันที่20เพราะวันที่22นี่ล่ะโอ๊ย
มาเนี่ย
มาเฮ็ดหยัง
มาโปรโมทหนังไง
โปรโมตหนังเหรอ
ใช่
มาก็มาตั่วเนาะ
ปัดคนขึ้นหลายกันเลย รอบห้องมันสิเต็มลงอยู่
เอาฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับพ้อกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ